การอยู่ป่าเนี่ยต้องระวังเรื่องความคิด อยู่กับมิตรให้ระวังวาจา เป็นยังไง เราจะไปคิดน้อยเนื้อต่ำใจเราจะไปคิดท้อถอยตัวเองไม่ได้ เราต้องคิด สมัยนี้กับสมัยแรกที่พระเจ้าประกาศพระศาสนานะ เรื่องอาหารการบิณฑบาตการอะไรต่ออะไรต่างๆสมัยนี้ยังมีคนคิดว่าจะทำบุญทำกุศล ในสมัยพระเจ้ายังประกาศพระศาสนายังไม่มีเลย ว่าจะเป็นบุญเป็นกุศล ก็ดูที่ว่า พระสารีบุตร เคยบิณฑบาตในเมืองราชคฤห์ในสมัยเป็นปริพาชก คนใส่บาตรทัพพีหนึ่งยังจำได้ตลอดชีวิตเลย เป็นยังไง สุภัททะ ไม่ใช่สุภัททะ ลาทะ ลาทะพราหมณ์ ที่ใส่บาตรพระสารีบุตรพระพีเดียว พระสารีบุตรยังจำได้ เรียกว่าคนที่จะใส่บาตรใส่อะไรต่ออะไรนี่ในสมัยก่อนนี่ ยากอยู่พอสมควร คนที่จะมีศรัทธาทำบุญใส่บาตร อย่างผมเข้ามาอยู่ทองภูมิครั้งแรก ก่อนที่ผมจะมาอยู่ที่อำเภอทองภูมิ ผมจำพรรษาอยู่ที่ถ้ำแก่งกระโต่งที่น้ำท่วมไปแล้ว บิณฑบาตก็คือได้แต่บาตรกลับมา บางทีไปบิณฑบาต มีบ้านสามหลังไม่มีคนอยู่สักคน สองวันสามวันบางทีห้าวันก็ยังไม่มีคน บ้านสามหลัง บ้านสามหลังเวลาเขาเข้ามาในเมืองนี่นะ เขามาที่ทองภูมิแล้วเขาก็ไม่กลับไป เขามาอยู่ทองภูมินี่สามวันสี่วันห้าวัน เราไปบิณฑบาตเราก็ได้แต่บาตรนะกลับมาไม่รู้เขาจะกลับมาเมื่อไหร่ บางทีก็ห้าวันบิณฑบาต ได้แต่บาตร พอเขากลับมาก็ได้ไข่เค็มมา ได้ไข่เค็มมาลูกหนึ่ง เอามีดมาปาดบนบาตรอย่างนี้ ปาดลงไปปุ๊บนี่โอ้โหเหม็น อุตส่าห์ว่าจะได้สันไข่เค็มหน่อย ต้องทิ้งข้าวทั้งบาตรเลย ไม่ได้ฉันเลยมันเหม็น มันกลายเป็นไข่เน่า มันไม่ใช่ไข่เค็ม คือกลัวมันจะไปถึงเราเนี่ยมันเน่า ไข่เค็ม ตั้งแต่นั้นมาเวลาปาดไข่เค็มนี่บัดนี้ไม่ปาดใส่บาตรบนบาตรแล้วบัดนี้ พอเราปาดบนบาตรเนี่ยโอ้โห มันเป็นไข่เน่า ฉะนั้นการอาหารบิณฑบาตตั้งแต่สมัยอยู่ที่ถ้ำแก่งกระโตงสามเดือนนี่ มียอดไม้ยอดใบลิ้นไม้นี่นะ เขาต้มใบลิ้นไม้บ้างเขาเอา ยอดฟักทองบ้าง ตั้งแต่ยอดฟักทองไปจนถึงดอกฟักทองถึงลูกฟักทอง แล้วก็หน่อไม้ ตอนหลังมามีคนมาไอ้น้อยไอ้น้อยมันมา ไอ้น้อยมาก็เลยให้ไปตัดหน่อไม้มา ขุดดินเผา หมก หมกไว้ใต้ดิน แล้วก็ก่อไฟ พอเราต้องก่อไฟตลอดวันตลอดคืน ผ้าไม่แห้ง อาบน้ำเสร็จแล้วก็ต้องย่างไฟ ผ้าเช็ดมือเช็ดมือนี่มันไม่แห้งเพราะฝนมันตก มันไม่เคยขาดเม็ดเลยตั้งแต่ เดือนกันยาเดือนกันยานี่จะไม่ขาดเม็ดเลย ไปจนถึงวันที่สามที่สี่ตุลา ฝนถึงจะขาดเม็ดช่วงบ้าง เราเข้ามาเดือนกรกฎาคมวันที่สิบสี่ สิบสาม สิบสี่กรกฎาคมเข้าพรรษาวันที่สิบห้ากรกฎาคม ตั้งแต่วันที่มาถึงฝนก็ตกตลอด แต่มันก็ยังมีขาดเม็ดบ้าง แต่พอไปถึงกันยาแล้วบัดนี้ไม่มีขาดเม็ดเลย ถ้ำนี่อยู่ไม่ได้ ถ้ำเมืองกาญนี่อยู่ไม่ได้ น้ำมันไหลทั่วไปหมดในถ้ำถ้ำใหญ่ขนาดไหนก็อยู่ไม่ได้ บัดนี้ก็เหม็นกลิ่นขี้ค้างคาวแล้วบัดนี้ ถ้าใครไปอยู่ถ้ำนี่ตายอย่างเดียว เหม็นกลิ่นขี้ค้างคาวเป็นแก๊สพิษ ถ้าไม่มีความรู้แล้วตายอย่างเดียว ถ้าอยู่ในถ้ำขี้ค้างคาวถ้ำหน้าแล้งมามันแห้งดีอยู่ไม่มีกลิ่น แต่พอหน้าฝนมาน้ำมันหยดไปทั่วไปหมดมันจะมีกลิ่นขึ้นมาเป็นแก๊ส ผมไปลงที่ถ้ำตรงกิโลสอง ไม่มีที่ไม่ไม่มีอากาศด้วย แต่ดีผมมีความรู้เรื่อง อากาศเท่านั้นเนี่ย ผมเคยได้ฟังบรรยายของพวกกองทัพภาคสองเขาบรรยายเรื่องถ้ำเรื่องอะไรต่ออะไรต่างๆ เราเห็นว่าเป็นถ้ำเราจะเข้าไปอยู่เลยนี่ไม่ได้ มันไม่มีออกซิเจน มันจะหายใจ เหงื่อออก หายใจฝืด เราต้องเอาไฟแช็กออกมาจุดดู จุดไฟแช็กก็ไม่ดีนะถ้ามันเป็นแก๊ส มีเทนก็ระเบิดเลยได้ ไอ้ทองการตายอยู่ที่เขื่อนจุฬาภรณ์นั่นก็เพราะไปจุดบุหรี่ มันเป็นแก๊สมีเทน ในอุโมงค์ระบายน้ำ พอมีคนจุดบุหรี่เท่านั้นระเบิดถ้ำเออระเบิดอุโมงค์ ไฟไหม้ตายเลยทองการ พอเรารู้สึกว่ามันหายใจอึดอัดเราก็หนีขึ้นมาตอน ฉะนั้นมันจะต้องมีความรู้หลายอย่างในการอยู่ป่า ทิศทางของลม เราก็สังเกตทิศทางของลม ตอนเช้าตอนสายตอนบ่ายตอนเย็นลมมาจากทางไหน กลิ่นมันจะมาก่อน ถ้าแมวมันจะมาเนี่ยกลิ่นมันจะมาก่อนเป็นครึ่งชั่วโมง แมวป่ามันจะเข้ามามันจะมาหากินน้ำไม่รู้เดินผ่านกุฏิเราอะไรต่ออะไรต่างๆ กลิ่นแมวป่าใครก็รู้จักทันทีนะเพราะมันถูกกลิ่น กลิ่นหมู กลิ่นกวางกลิ่นกระทิง กระทิงก็มีกลิ่นเหมือนช้างก็มีกลิ่น แต่คนที่สังเกตกลิ่นสังเกตอะไรได้สังเกตได้ เราอยู่ป่าเราต้องเรียนรู้เรื่องของป่า สัตว์ที่เป็นอันตรายกับเราสัตว์ที่ไม่อันตราย หมีนี่ จะเดินไปตามทางหรือเดินไปกลับกุฏิถ้าเราเห็นหมีมันเดินมาสวนมา เราจะไปร้องไปเลิ้งไม่ได้นะหมี เพียงแต่เราหลีกทางมันให้มันเดินไป เราก็ค่อยๆหลีกทางอย่าให้มันมีเสียงคอกแคกมันก็เดินก้มหน้าก้มตาเดิน หมี มันมีหมีควายหมีหมาหมีอะไรสารพัดหมี ผมเดินลงมาจากบนเขากับไอ้เสียง ไอ้เสียงเดี๋ยวก็ไปเดินข้างหน้าเดี๋ยวก็มาเดินข้างหลังเดี๋ยวก็มาเดินข้างหน้าเดี๋ยวก็มาเดินข้างหลังโอ้ยเสียงมันก็เดินไปน้ำมันก็ยังคุ้นๆอยู่หรอกว่า <laughs> น้ำมันยังไหลเข้ารอยมันอยู่ น้ำฝนตกไหลเข้ารอยมันยังไม่เต็มเลยฝนตกไม่แรง ยังไม่เต็มรอยมัน มันก็พอที่เราจะมองเห็นนี่โอ้ทางมันก็ไม่ได้รกเท่าไหร่มากนะ ตรงทางโค้งเราก็เดินช้าหน่อยตรงทางตรงเราก็เดินเร็วหน่อย เพราะเดี๋ยวมันจะมืดลงมาจากบนเขา ฝนตกแสะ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 น้ำก็ไหลเข้ารอยมันยังไม่เต็ม มันเดินลงมา หมีมันจะกินบุก มันจะกัดต้นบุกนี้ไปกินอยู่ทุก กัดต้นบุกไปแล้วมันก็เอาไปกองไว้เป็นกองเลย ใบมันก็ตัดทิ้งไว้ตรง ข้างก้อนหิน ก้อนหิน สูงกว่าหัวเข่าใบบุก มันกิน พวกสัตว์ป่า พอเรามาอยู่บ้านของเขาเรามาอาศัยเขาเราต้องระวัง พวกพระที่ไม่เคยอยู่ในป่า ยุงอย่างนี้ก็เหมือนกัน นี่มันมียุงตัวนึงมันแอบมากัดอยู่ข้างหลัง กัดแล้วก็คันด้วย <coughs> ฉะนั้นการอยู่ป่าเนี่ย เราระวังความคิด เราจะคิดอะไรเราคิดถึงเรื่องพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ให้มีความปีติยินดีในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ในผู้ปฏิบัติ ปัจจัยสี่ที่เขาสนับสนุนเราอย่างเหลือเฟือ เราจะเอาอะไรแต่ตอบแทนเขาเนี่ย เราต้องคิดตอบแทนเขานะปัจจัยสี่ที่เขาให้เราเนี่ย เครื่องนุ่งเครื่องห่มอาหารการบริโภคน้ำท่าอะไรต่ออะไรต่างๆเสนาสนะต่างๆที่อยู่ที่อาศัยต่างๆเนี่ยเราจะต้องตอบแทนเขา เราจะเอาอะไรตอบแทนเขาบุญกุศลเกิดขึ้นมาหรือยังกับใจของเรา แต่ใจของเรามีบุญมีกุศลเราก็ ตอบแทนเขาคุ้ม แต่ใจเราอยู่ด้วยความร้อนกองเพลิง บัดนี้เราตอบแทนเขาไม่คุ้มแล้วบัดนี้เราจะต้องลงนรกแน่นอนนะ ฉะนั้นการทำหน้าที่พลเมืองศีลธรรมอันนี้เราจะต้องเข้าใจกับตัวของเรา เรามานี่เราไม่ได้มาเล่น เรามาทำจริงๆจังๆตั้งหน้าตั้งตาที่จะอุปถัมภ์อุปถัมภ์ครูบาอาจารย์อย่างนี้ก็ต้องทำด้วยความสมัครใจ ทำด้วยความเต็มใจรู้จักกาลเทศะ อย่างเวลาหลวงปู่มันนั่งอยู่เราจะไปลุกเอากระโถนไปก่อนอย่างนี้มันไม่ใช่ แต่ถ้าเพิ่นสั่งขี้มูกหรือถ้าเพิ่นเซ็ตน้ำเซ็ตอะไร เพิ่นจะเอากระดาษไปไว้ไหนแล้วมัน ต้องตอบคำถามคำต่อไป หรือถ้าเพิ่นจะนั่งรับแขกต่อเราก็เอากระโถนอื่นมาเปลี่ยน กระโถนก็มีเยอะแยะ แต่เราจะเอากระโถนเก่าไปใช้ไปล้างก็เราเอาโถนเก่าไปล้างเอากระโถนใหม่มาเปลี่ยน ถ้าเพิ่นจะนั่งรับแขกอยู่ต่อไปหรือเพิ่นจะลุกไปถ้าเพิ่นลุกไปเราก็รอให้เพิ่นลุกไปก่อน เราถึงเอากระโถนไปล้าง การล้างกระโถนเนี่ยเราเห็นหลายครั้ง วันนี้พอมันสั่งขี้มูกแล้ววันนี้มันกำกระดาษเช็ดชูนั้นถือไว้ในมือแล้วมัน นั่นมันเป็นเพราะอะไรนั่นเป็นนั่นเป็นเพราะพวกเราไม่สังเกตผู้ที่จะอุปถาก ผู้ที่จะดูแลอุปถากครูบาอาจารย์เนี่ยเราจะต้องสังเกตอาการกิริยาต่างๆ เราต้องเรียนรู้เรื่องกิริยาทางกาย และกิริยาทางใจ อย่างเวลาคนที่จะมา รับประเคนของนี่ ถ้าเราตั้งใจไว้มันจะรู้สึก ผมไม่ได้มองดูนะแต่ผมบอกได้ว่าเนอรับประเคนของข้างหลังดูที่ ผมไม่ได้มองดูเลยมันจะมีรู้ความรู้สึกมันจะมีความร้อนวุบวุบวุบเข้ามา เวลาคนจะเดินมาหาเราเนี่ยจะมีความร้อนวุบวุบเข้ามา ผมถึงบอกว่าให้รับประเคนของดูข้างหลังที่ เวลาประเคนของรับประเคนของ ยังอยู่ในศาลาเนี่ยเราไม่ต้องไปมองดูเลย มันจะรู้สึกว่าคนเดินเข้ามาเนี่ยจะมีความรู้สึก มันจะมีความร้อนมาปะทะหน้าเราวูบ วูบเข้ามาเลย พอเรามองดูก็อ้าวนี่ของเขาจะมาประเคน ระยะไหนความร้อนระยะไหนเราก็กำหนดดูว่าระยะไหนที่มัน ที่เราจะประเคนของ ความร้อนระดับไหน เราก็สังเกตดูตัวของเรา การรับประเคนของ ทำไมเรารู้จักก็เพราะเราสังเกตตัวของเรา สังเกตได้ ลมที่มันมาปะทะหน้าเรา ว่าลมระดับไหนที่มัน พร้อมที่เราจะรับประเคนได้ มันบอกได้หมด ฉะนั้นการทำหน้าที่ ความเป็นพระอุปถาก มีอยู่หรอกตำรับตำราแต่พอเวลาลงมาในสนามจริงๆมันไม่ใช่มีในตำรามันอยู่นอกตำราบัด ตำราของความเป็นจริงมันเป็นอีกเรื่องหนึ่ง ในการตำรามันเป็นอีกเรื่องยังจะเปิดกุฏิจะเปิดหน้าต่างจะเปิด ประตูหรือจะเปิดอะไรต่ออะไรต่างๆต้องถามหรือต้องขอโอกาสท่านก่อนว่าท่านจะให้เปิดหรือจะให้ปิด อาการมันอากาศขนาดนี้มันพอดีหรือหรืออะไร เวลากลับกุฏิเราก็ต้องถามท่านก่อนว่าท่านจะเปิด หน้าต่างไหม ขอโอกาสว่าจะเปิดหรือไม่เปิดเราก็ถามให้มันเข้าใจภาษา ไม่ใช่ขึ้นไปแล้วเปิดอะไรตุ้งตั้งตุ้งตั้งไปมันไม่ใช่มันต้องดูก่อน เราร้อน แต่เพิ่นกำลังสบาย อากาศกำลังสบายสำหรับตัวเพิ่นเอง ฉะนั้นเขาถึงบอกไว้ว่าเวลากลับกุฏิครูบาอาจารย์จะต้องขอโอกาสเสียก่อน จะเปิดหน้าต่างเปิดประตูหรือจะเปิด อะไรหน้าต่างมุ้งลวดมุ้งเลือดอะไรมันมีของของมันมันมีในตำรา ฉะนั้นวิธีการคิดวิธีการปฏิบัติ เราต้องหาสถาบันไว้ก่อน อย่างแนวคิดของผมเนี่ยนะผมหาสถาบันไว้ก่อนนะ มีที่ไหนเป็นเลิศที่สุด ผมแสวงหาความเป็นเลิศครูบาอาจารย์ พอเราไปไปว่าเราจะไปที่นู่นที่นี่ พระเถระมันก็บอกบางองค์มันก็ แนะนำสั่งสอนให้การ เบื้องต้นในการที่จะไปเข้าไปอยู่กับครูบาอาจารย์ อย่างหลวงปู่ชอบหลวงปู่ลุยเป็นแนะนำผม ท่านสมควรที่จะไปอยู่กับท่านอาจารย์ใหญ่ฟั่น ผมก็สมัครใจที่จะไปอยู่กับหลวงปู่ฟั่นเพราะว่า เพิ่นเล่าให้ฟังว่าพระในยุคปัจจุบันเนี่ยไม่มีใครที่จะเกินหลวงปู่ฟั่น ในด้านจิตใจ หลวงปู่มั่นก็ยังต้องอาศัยหลวงปู่ฟั่น อย่างหลวงปู่ชอบท่านก็พูดหลวงปู่หลุยท่านก็พูดว่า พระในประเทศไทย มีองค์เดียวนี้เนี่ย ในยุคนี้ ผมก็สมัครใจที่จะไปหลวงปู่คำดีก็พูด ผมไปผ่านพระเถระมาครั้งแรกก็หลวงปู่ชอบ จากหลวงปู่ชอบแล้วก็หลวงปู่หลุยจากหลวงปู่หลุยก็หลวงปู่คำดี เดี๋ยวภายหลังมาก็ ถึงได้ไปถ้ำกงเพน ไปถ้ำกงเพนนี้ได้ไปเห็นพระเถระรุ่นกลางลงมาอีก มีหลวงปู่สุวัตจันวันจันสิงห์ทอง จันจวนพวกนี้ อยู่ที่งานวัดถ้ำกงเพน คือหลวงปู่ขาวท่านบอกว่าท่านจะละสังขารตอนอายุแปดสิบปี แต่ผมไปไม่ทันหลวงปู่ฟั่นมา หลวงปู่ฟั่นท่านเพิ่งกลับไป กลับไปวันหนึ่งแล้วผมก็เข้าไปอีกวันรุ่งขึ้น ไม่ทันหลวงปู่ฟั่นที่อยู่วัดถ้ำกงเพน ได้พบหลวงปู่อ่อน ตอนนั้น กำลังเตรียมงานสำหรับที่จะรับแขกรับคนทำห้องน้ำทำอะไรตัวนี้ สูบน้ำ ขึ้นไปหาถังทำถังทำอะไรตัวนี้สารพัดที่จะทำก่ออิฐทำห้องน้ำก่ออิฐแดงสมัยก่อนไม่ยังไม่มีอิฐบล็อกมีแต่อิฐแดง อาจารย์ชิงทองก็ไปจับเชือก ให้หลวงปู่สุวัตก่อเลี้ยวให้พอสุดท้ายมาเอามาไทย อาจารย์หลวงปู่สุวัตมองหน้าอาจารย์สิงห์ทอง ท่านก็เฉยอาจารย์สิงห์ทองก็หลวงปู่เอ้ท่านอาจารย์เลยก่อทำไมก่อให้มันหนีเส้น ตอนหลังมาผมเลยไปช่วยก่อ ผมไม่ให้อาจารย์สิงห์ทองจับผมเอาตะปูเสียบ เอากิ่งไม้เสียบสองข้าง ต้องคอยมองเรื่อยเพิ่นมาเชื่อจะมาดึงเชือกของเรา อาจารย์สิงห์ทอง เรา สถาบันมีความสำคัญ ที่สุด สถาบันของครูบาอาจารย์ ไม่แตกต่างกันกับ สถาบันในการศึกษาในยุคปัจจุบัน อย่างมหาลัยธรรมศาสตร์มหาลัยจุฬามหาลัยเกษตรศาสตร์หรือศิลปากร สถาบันการศึกษา หรือมหิดล ใครจบมาจากที่ไหนมาเนี่ย ถ้าในสมัยใดปลัดกระทรวง มาจากธรรมศาสตร์ พวกในอำเภอพวกผู้ว่าพวกอะไรต่ออะไรต่างๆมาจากจุฬาเนี่ยต้องเงียบๆไว้ก่อน อย่าซ่า ถ้าซ่าแล้วก็โดนเตะ โดนแป๊ก ถ้าสมัยใด ปลัดกระทรวงมหาดไทยมาจากจุฬา พวกธรรมศาสตร์พวกเกษตรพวก ศิลปากรพวกรามคำแหง พวกนี้ก็ต้องเงียบๆกันไว้ก่อน อย่าซ่า จะซ่าก็โดนแป๊ก ฉะนั้น สถาบันของการศึกษา ในทางพุทธศาสนาก็เหมือนกัน อย่างการศึกษาในทางพุทธศาสนาก็มีเปรียญธรรม หรือมหามงกุฎ หรือมหาจุฬาลงกรณ์ มหาวิทยาลัยมีสองมหา มหามงกุฎ มหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์ หรือเปรียญธรรม เปรียญธรรมก็มีสำนักเรียนของเปรียญธรรมมีที่ไหน เราต้องแสวงหา อย่างท่านบอย เราบอกว่าให้ไปเรียนที่วัดเกต ปีนี้ก็ได้ปทหก ท่านบอยได้ปทหกแล้วปีนี้ เรียนอยู่วัดอริยวงศารามสองปีก็ไม่ได้ มันคนละรุ่นมันคนละยุค เพราะวัดอริยวงศ์มันหมดยุค ได้แค่ปทสี่ทห้าทหกทห้า หกเจ็ดแปดเก้านี่ต้องไปอีกวัดหนึ่ง ที่มีอาจารย์ที่เขามีปริญญาธรรมเก้าประโยคสองสามองค์ อย่างวัดเกตนี่มีปริญญาธรรมเก้าประโยคอยู่สองสามองค์ การไปเรียนมันก็แตกต่างกัน ฉะนั้นสถาบันต่างๆมีความสำคัญ กติกาต่างๆมีความสำคัญ มีความสำคัญหมดทุกอย่าง ข้อวัดปฏิบัติต่างๆมีความสำคัญ อย่าง โบราณเขาบอกไว้ว่า พระอุปถากจะต้อง นอนที่หลังตื่นก่อน ฉันที่หลังอิ่มก่อน ดูที่พระอุปถากจะต้องฉันที่หลังแต่ต้องอิ่มก่อน นอนก็ต้องนอนที่หลังแต่ต้องตื่นก่อน ตื่นมาแล้วทำอะไรล่ะมันนี่งานเยอะแยะที่จะต้องทำ ฉันที่หลังอิ่มก่อนก็งานเยอะแยะพออิ่มมาที่จะต้องทำงาน งานปัดกวาดเช็ดถูล้างบาตรทำความสะอาดทำอะไรต่อมีอะไรต่างๆคอย เปลี่ยนน้ำล้างมือหรือคอยเปลี่ยน คอยล้างบาตรคอยอะไรต่ออะไรมีแต่งานทั้งนั้นที่จะต้องทำ ผมเคยล้างบาตรวัดวันละห้าใบ ล้างบาตรตัวเอง เสร็จภายในเจ็ดนาที ทั้งฉันทั้ง อะไรนี่เสร็จภายในเจ็ดนาทีใส่ถลกบาตรเสร็จเจ็ดนาที เสร็จแล้วก็เอาบาตรท่านอาจารย์อุทัยไปล้าง แล้วก็ล้างบาตร ท่านอาจารย์แปลง เอามาให้ท่านอาจารย์อุทัยเสร็จ แล้วก็บาตร หลวงปู่สุวัตไปล้าง แล้วก็มาให้ท่าน อาจารย์อุทัยเสร็จ แล้วก็บาตรหลวงปู่ไปล้าง แล้วบัดนี้ล้างบาตรหลวงปู่เสร็จนี่เจ้าของก็เซ็ตเอง บาตรหลวงปู่นี่เราจะไม่ให้ใครเซ็ต ในพระวินัยเขาระบุไว้ว่าไม่ให้ควรให้บาตรกับบุคคลบางคนนะ รักษาบาตรครูบาอาจารย์เราต้องรักษาเอง ถ้ามันเกิดสนิมขึ้นมาหรือมันเป็นอะไรขึ้นมาเราต้องรับผิดชอบ บาตรครูบาอาจารย์เราจะให้คนอื่นล้างไม่ได้ให้คนอื่นเซ็ตไม่ได้ เซ็ตนี่จะต้องเอามือแตะข้างหลังบาตรดูมันอุ่นหลังมือ เซ็ตจนมันร้อน เซ็ตบาตร เซ็ตจนบาตรมันร้อนเพราะบาตรระบมบาตรเหล็ก ที่ระบมไม่ใช่บาตรสแตนเลส เราต้องเซ็ตให้ถูกที่มันเซ็ตให้ถึง เราต้องเข้าใจในการรักษาบริขารครูบาอาจารย์ ถ้าหากเราไม่เข้าใจในการรักษาบริขารครูบาอาจารย์ทิ้งเละเทะ อย่างเวลาตากแดดอย่าง เราตากแดดพอมันอุ่นแล้วเราก็ต้องเก็บ ไม่ใช่ตากไว้ทั้งกลางวันทั้งกลางคืนตากทั้งฝนตากทั้งแดดไม่ใช่ ตากผ้าจีวรก็เหมือนกันเราต้องยืนเฝ้า มันมีตั๊กแตนตัวลายๆมันชอบกัดผ้า วันก่อนนั้นเราเห็นอยู่ที่ประตูยังบอกให้ครูบาป๊อบดูเนี่ยตั๊กแตนตัวนี้มันชอบกัดผ้า ฉะนั้นเราจะต้อง เรื่องการรักษาบริขารครูบาอาจารย์อะไรต่ออะไรต่างๆพวกนี้โอ้เป็นความรับผิดชอบของเราทั้งหมด ที่หลับที่นอน สามวันต้องเอามาตากแดดหรืออาทิตย์หนึ่งเอามาตากแดด ช่วงมันมีแดดเราก็ดูว่าช่วงไหนมีแดดเราก็เอามาตากตากเราต้องยืนเฝ้า ไม่ใช่ตากแดดทิ้งไว้แล้วก็ทั้งฝน ตากฝนด้วยตากแดดด้วย แบบนี้พอตากฝนด้วยแล้วบัดนี้ทำไงล่ะ ที่นอนมัน เรามาตากแดดอยู่แต่เราปล่อยไม่ได้เฝ้าเราปล่อยให้ฝนตกมันก็เปียก แล้วเราทำไงบัดนี้ ไปหาที่นอนที่ไหนล่ะมาให้ครูบาอาจารย์นอน ซักผ้าก็เหมือนกัน ซักผ้าจีวรเมื่อน้ำมันยังหยดอยู่ ไม่ให้หนีหัตถบาท พระวินัยก็ระบุไว้อย่างนั้น ซักผ้าจีวร บิดผ้าเราไม่ใช่บิดให้ผ้ามันขาดเราบิดบีบน้ำออก พอสมควรแล้วเราก็คอยกลับผ้าเอา ไม่ใช่บิดจนกระทั่งว่าผ้ามันขาด เวลาซักผ้าจีวร มันมีความรู้ทั้งหมด เราทำถูกวินัยหรือไม่ถูกวินัยวะเนี่ยเราก็ดู น้ำมันยังหยดอยู่เราหนีไปที่ไหนตัวที่ไหน อันนั้นแสดงว่าเราไม่เข้าใจทางวินัยแล้ว เมื่อเราไม่เข้าใจทางวินัยแล้วบัดนี้ความเป็นไปทางด้านจิตใจมันจะเป็นไหมล่ะบัดนี้ มันไม่เป็น จิตใจมันก็ไม่เป็นนั่นเพราะไม่เข้าใจทางวินัยในการดูแลบริขาร เขาเรียกว่าบริขารปริโพธนะ ถ้าบริขารปริโพธคือเมื่อปริโพธก็คือเป็นสิ่งกีดกั้นจิตใจไม่ให้เกิดความสงบนะ มันมันไม่อย่างที่เราคิดนะ ทำให้มันเกิดปริโพธขึ้นมา เวลาซักผ้าซักเพื่อซักผ้าเช็ดมือเช็ดมือหมดนี้เหมือนกันหมด ถ้าน้ำมันยังหยดอยู่เราจะหนีหัตถบาทไม่ได้ เราจะออกห่างไปไม่ได้ เวลาเราตากผ้าแล้วน้ำมันหยดอยู่ ฉะนั้นวินัยก็คือวินัย พอเราทำไม่ถูกกับวินัยแล้วบัดนี้ก็เป็นปริโพธขึ้นมา ปริโพธก็คือเป็นสิ่งปิดกั้นจิตใจไม่ให้เกิดความดี ไม่ให้เกิดความสุขไม่ให้เกิดความสงบ วิธีคิด วันนี้พูดแค่นี้นะ หูมันอื้อแล้ว